สื่อเผยเหตุมามูสโดนใจหงส์โจนโชว์ของในอังกฤษ มินิปรีซีซั่นให้กับเคียซ่า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนกับโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะวันนี้ข่าวสารทีมลิเวอร์พูลนำมาฝากกันแบบกระชับนะครับ จากทางโอซาก้าญี่ปุ่นนะฮะ ก็มาลุยกันเลยนะครับ ข่าวสารวันนี้เพียบ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกดไลค์กดแชร์รอเลยนะครับ ข่าวแรกเราไปดูอะไรกันก่อนดี มันมันจะดูใครไม่ได้ครับ นอกจากคนที่เราต้องบอกว่า พระเอกของค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือมหาเทพเคอร์ติสโจนนะฮะ ในศึกทีมชาติอังกฤษในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกลีกบีนะฮะ ก็เจอกับทางกรีซ อังกฤษชนะไป สามศูนย์ ครับ เคอร์ติสโจนลงตัวจริงแหมกุนซือคนใหม่เอ้ยไม่ใช่กุนซือคนใหม่ใช้คำว่ากุนซือรักษาการอย่างลีคาสลีเนี่ยเขาคุ้นมือกับเคอร์ติสโจนอยู่แล้วนะครับ ตอน ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ได้แชมป์ยูโรกันมาเนี่ย โจนเล่นเป็นคู่กลางนะเอเลียตเล่นเป็นตัวรุกด้านบนใช่ไหมแล้วก็แบบโอ้โห เขาใช้โจนเป็นอะเอาง่ายๆ แล้วโจนนัดนี้มีทำลูกประตู สามศูนย์ ด้วยครับ ขึ้นไปไขว้นะ ยิงธรรมดา เกมเปิดตัวไม่พอนะคือเปิดตัวกลัวคนไม่จำ ไขว้ยิงเข้าไปซะเลยนะครับ แล้วก็เป็นชัยชนะนัดแรกด้วยนะ และไม่ใช่แค่ไขว้ยิงอย่างเดียว ฟอร์มโดยรวมครับ ถือถ้วยไปนะฮะ ไอ้วันที่เขาเล่นๆนะครับ เราก็ขำกันไป แต่วันที่เขาเอาจริงนะครับ โอ้โห น้ำตาจะนองกันนะฮะ ระวังนะฮะ เคอร์ติสโจนนะครับ แล้วก็สถิติครับของเคอร์ติสโจนเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีการบันทึกเอาไว้ แล้วก็ มันเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยม เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะฮะ <laughs> พอดีโน้ตบุ๊กมันโหลดนิดนึง อันนี้ครับหนึ่งประตูเมื่อคืนนี้กับการผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แทบไม่เสียบอลเลย ดวลสำเร็จ ดวลชนะ เจ็ด ครั้ง อ่ะ ผมพูดไปตามนี้นะ มีชนะการครอบครองบอล เจ็ด แท็กเกิล สี่ นะครับ เรียกฟาวล์ สอง แล้วก็ interception หรือว่าตัดบอลอีก หนึ่ง ครับ นี่คือเคอร์ติสโจนครับเมื่อคืนนี้ ส่วนอีบู เมื่อคืนนี้ก็ clean sheet ครับ แม้ว่าจะเสมอ ถ้าผมจำไม่ผิดเจออิสราเอลนะ อ่ะ แต่ว่าในเรื่องของ clean sheet ไง ในฐานะที่เป็นกองหลัง clean sheet ก็ทำได้ตามมาตรฐานที่สูงของทางโกนาเต้อยู่แล้วนะครับ จริงๆมีเคเลเฮอร์เซฟจุดโทษมีอะไรด้วยนะ แต่ว่าขอตัดเหลือเพียงเท่านี้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับโปรโมชั่นวันนี้ด้วยนะครับ KAÏ GROOMING นะฮะ สิบห้า โปรกลางเดือนวันเดียวเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก บาท แถมฟรีใบมีดมูลค่า หกร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่เที่ยงวันถึงบ่ายสอง ตามเวลาเมืองไทยนะครับ เที่ยงวันถึงบ่ายสอง นี่คือโปรสุดๆจริงๆที่จะมีแถมใบมีดนะ แต่ถ้าเป็นหลังจากนั้นจะไม่ได้แถมใบมีด แต่ว่าในวันนี้ราคามันจะลดเหลือเท่านี้แล้วดีมากครับ ตัวใบมีดอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าที่บ้านผมมีตัวสำรองอันนึง สมมุติว่าเราใช้ไปนานๆปีสองปีนะครับ มันอาจจะเริ่มใบมีดจะเริ่มทู่เนาะทู่ขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนใบมีดแล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นตัวของแถมให้ครับ เขาบอกว่า เขาแถมให้ไปเลยแล้วเนี่ยเป็นการยืดอายุใช้ใช้งานนะครับมีสามสีไปเลือกซื้อได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะฮะนี่ตามที่ผมขึ้นชู แปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับของแท้แน่นอนในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ ส่วน ร้านอาหารจีนติ่งไทฝูนะครับร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งโปรทะเลทะเลนะครับอาหารทะเลสี่เมนูนี้ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปกินที่ร้านได้เลยหกสาขาในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะหรือ search เนี่ยแหละติ่งไทฝูครับเราจะรู้ว่ามีสาขาไหนบ้างหรือจะสั่งสั่งมากินที่บ้านก็ได้นะครับแอปพลิเคชัน Grab แล้วก็ ไลน์ แมน นะครับนะก็ฝากร้านอาหารจีนติ่งไทฝูเอาไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่เฟเดริโก เคียซ่านะครับ นะมินิปรีซีซั่นที่ผมพาดไว้บนพาดหัวนะครับสรุปแบบเข้าใจง่ายคือเจมส์ เพียสอัปเดตว่าณตอนนี้สิ่งที่ทีมงานลิเวอร์พูลกำลังจะพยายามเรียกความฟิตเคียซ่าเนี่ย หลังจากเจ็บมาเล่นได้แป๊บนึงแล้วเจ็บใช่ไหม แล้วก็จนถึงตอนนี้หายไปเป็นเดือนเราก็งงว่าหายไปอะไรอาร์เนอร์สล็อตก็พยายามพูดถึงเรื่องที่ว่า ตัวเขาอะเรื่องความเข้มข้นร่างกายยังไม่พอนี่แหละเจมส์เพียสอธิบายว่าตอนนี้กำลังกำลังทำมินิปรีซีซั่นให้กับตัวเขาอยู่ในเบื้องหลังอะทั้งการฟื้นฟูร่างกายการออกแบบการฝึกซ้อมให้มันเบาแล้วค่อยๆไต่ระดับคือจะไปออกจะให้ไปซ้อมแบบเท่ากับชุดใหญ่ทันทีไม่ได้แล้วเหมือนกับต้องค่อยๆบิวอะ บิวร่างกายตัวเองทีละนิดทีละนิดครับแบบจะจะรีบแบบว่าให้ไปซ้อมหนักทันทีไม่ได้เดี๋ยวจะเจ็บอีกแบบต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกเขาไม่ได้ปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลไม่ได้ปรีซีซั่นกับยูเวนตุสเพราะยูเวนตุสไม่ให้ไปปรีซีซั่นด้วยยูเวนตุสจับแยกซ้อมเดี่ยวเพราะว่าตอนนั้นอยากย้ายทีมปัญหามันมีเรื่องนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็ให้เวลานิดนึงเดี๋ยวรอดูหลังเบรกทีมชาติจะเริ่มกลับมาซ้อมชุดใหญ่ได้ไหมแล้วรอดูอัปเดตจากอาร์เนอร์ชล็อตอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้ผมเอามาแถมให้แล้วมันเป็นเป็นหนึ่งสิ่งที่บ่งชี้ได้อย่างดีเลยนะว่าบางทีพวกสื่อต่างประเทศ สื่อที่มันไม่ใช่อังกฤษอะ แล้วมันไม่ค่อยได้ติดตามบอลเราอะแต่ทำเป็นมารายงานแล้วทำเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้อะอันเนี้ยเป็นหนึ่งตัวอย่างเลยสื่อที่ชื่อว่า เอฟ ซี บี เอ็น มันเป็นสื่อแฟนเบสของบาร์ซ่าเอาง่ายๆถ้าเป็นข่าวบาร์ซ่าผมว่าเขาก็จะต้องรู้ข้อมูลนักเตะอะไรอยู่แล้วนะไม่ค่อยหลงประเด็นแต่เนี่ย ประเด็นที่ เอฟ ซี บี เอ็น เนี่ยเขียนมาก็เหมือนแค่อยากจะบอกว่า เขาบอกว่าเนี่ย ตัวเคียซ่าปฏิเสธบาร์ซ่าเมื่อซัมเมอร์นะและตอนนี้พอไปอยู่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเนี่ย cannot find a place in Liverpool Slot does not have him Slot ไม่สามารถทำได้ไม่สามารถมีเขาได้ งงเลยไหมแล้วผมลองอ่านดูแล้วเหมือนเขาหลงประเด็น แล้วเขาแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคียซ่าเจ็บอยู่กับมีการเรียก เรียกสภาพร่างกายด้านหลังอยู่ ไม่ได้ว่าไม่มีที่ที่มีเขาเป็น backup คือที่เขามาเรารู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อเป็น backup ทั้งปีกขวา ปีกซ้ายก็พอเล่นได้กับกองหน้าก็เล่นได้ในยามจะเป็นเขามาเพื่อเป็น backup เราก็รู้จากราคานะสิบล้านอ่ะส่วนจะเป็นตัวจริงไหมมันต้องฟอร์มระเบิดก่อนซึ่งตอนนี้ คนอื่นเขาก็ระเบิดฟอร์มกันใช่ไหม ผมว่าที่อ่ะมีเขาคือตัวสำรอง ที่เปลี่ยนลงเล่นหรือสลับเล่นในเกมลีกคงลีกครับเขามีอยู่แล้วที่ของเขาอ่ะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าหาที่ไม่ได้อันเนี้ยเหมือนแค่พยายามจะ discredit ว่าเนี่ยไปลิเวอร์พูลก็ไม่มีที่ให้ลง ไหมแล้วก็มาปฏิเสธบาร์ซ่าด้วยเมื่อซัมเมอร์ ถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆเขาไม่ได้ปฏิเสธบาร์ซ่ามีตกลงกับบาร์ซ่าแล้วด้วยแต่บาร์ซ่าเองนั่นแหละ ไม่เซ็น พอได้ดานี่โอโมแล้วก็ไม่เซ็นแล้ว มันเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับแค่เขียนอันนี้ผมดูทรงแล้วนะสื่อเจ้าตะแกเขียนแค่ทำให้ตัวเองดูดีมากกว่านะฮะ ส่วน ฟุตบอล ไอคอนนะฮะโมฮัมเหม็ดซาร่าอันนี้พาดหัวอะไรผมไปอ่านทำไมเนี่ย เอออ่านก็ได้เหมือนกันเป็นสื่อ Gulf Today Gulf Today เป็นสื่อในแถบตะวันออกกลางนะฮะเขาบอกว่าโมซาร่าเนี่ยในช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยเดี๋ยวจะมีวันที่บินไปที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือว่า ยู เอ อี นะบินไปงานหนังสือที่ชื่อว่า Sharjah International Book Fair เป็นงานมหกรรมหนังสือที่ใหญ่ที่สุดของทาง ยู เอ อี ซึ่งซาร่าจะไปปรากฏตัวที่งานนั้นแล้วก็ไปแฟนมีตไปแบบอาจจะมีพูดคุยบนเวทีด้วยนะครับคงเป็นงานจ้างอะไรด้วยแหละนะก็ ช่วงนี้นอกจากว่างแล้วมันมีข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าเนี่ยอาจจะมีการเจรจาแต่เจรจาตัวเขาไม่ต้องคุยเองเขาปล่อยให้เอเย่นคุยก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าตัวเขาอ่ะก็สามารถบินไปรับงานได้อันนี้เขาก็พักครับช่วงนี้เขาก็บินไปรับงานตรงนี้ นะ เออไม่ไม่ได้ติดทีมชาติด้วยไงรอบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดนะหรือว่าเพราะว่าของานพวกนี้ไปแล้วแล้วขอขอไม่ติดทีมชาติก็อาจจะเป็นไปได้นะ ส่วนเทรนต์อาร์โนนะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะมันมีประเด็นจากทางเดวิดลินส์ เมื่อวานนี้พูดไปนิดนึงแล้วว่า ถ้าเทรนต์บอกกับลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ว่าจะไม่ต่อสัญญาแล้วอะ เดวิดลินส์บอกว่าพวกนักข่าวสายหงส์หรือเขาเองเนี่ยจะได้รู้ข่าวก่อนแน่จะบอกพวกคุณแน่แต่ตอนนี้เทรนต์ยังไม่ได้แจ้งอะไรกับลิเวอร์พูลว่ายังไม่ต่อแต่สิ่งที่รู้อยู่ก็คือ ลิเวอร์พูลคุยกับเทรนต์อยู่จริงๆเอาเราสรุปสถานการณ์แบบนี้นะ ยังคุยกันอยู่และลิเวอร์พูลรู้ถึงความสำคัญของเทรนต์ เดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์แดงคนนี้พยายามย้ำให้เราฟังนะครับว่า ลิเวอร์พูลรู้ถึงความสำคัญของเทรนต์ ดังนั้นยังคุยอยู่และยังไม่ได้หยุดคุยนะครับอืม นะการเจรจายังดำเนินต่อแต่ว่าแค่ว่ามันอาจจะมีการยืดเยื้อนะในบางประเด็นอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ส่วน นิดนึงแล้วกันอีกนิดนึงที่ทางเดวิดลินบอกตะกี้เรื่องของเทรนต์ก็คือลิเวอร์พูลยังเชื่อลึกๆแหละว่าจะสามารถต่อสัญญากับเทรนต์ได้ยังมีความเชื่อจากวงในลิเวอร์พูลอยู่ขณะเดียวกันครับเรื่องของมามูสเนี่ยเจมส์เพียสปฏิเสธในคอลัมน์ของตัวเองที่เป็น mailbox นะฮะที่แบบมีถามคำถามหลายเรื่อง ในส่วนของมามูสเนี่ยเจมส์เพียสบอกว่ามีรายงานจากเยอรมันจริงนะแต่ว่าในส่วนของเขาในข้อมูลที่เป็นแหล่งข่าวในสโมสรเนี่ยเขาปฏิเสธมาอ่าแหล่งข่าวจากวงในปฏิเสธมาว่าไม่จริงลิเวอร์พูลมีตัวรุกหกคนแล้วรวมเคียซ่าด้วย ยังไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเร็วๆนี้ เออแต่เราก็ไม่รู้ไงว่า ตอนนี้ยังไม่ซื้อหรอกมกราด้วยมกราก็ไม่ซื้อแต่ซัมเมอร์อะ ไม่รู้ไงจะขายเปล่า ขายใครบ้างหรือเปล่าใครจะไปรู้ดีอาร์ตอาจจะไปหรือนูเนียสอาจจะไปโชตาเราเราไม่มีไม่มีใครรู้อนาคตไงแต่ว่าทำไมเราต้องไปติดต่อมามูสและจริงจังกับเขาทีนี้ แซมแม็กควายซึ่งเป็นนักวิเคราะห์นะครับมาเขียนในเว็บไซต์ This is Anfield ครับวันนี้ เขาก็บอกนะครับว่า มามูสเนี่ย มีมุมไหนบ้างที่เหมาะกับลิเวอร์พูล นะครับ อย่างแรกเลยไอฟอร์มอ่ะเรารู้กันอยู่แล้วว่าฮอตที่สุดในยุโรปคนหนึ่งตอนนี้ใช้คำนี้ สิบสี่ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์เนี่ย หลังเล่นไปแค่ สาม เดือนเนี่ยนี่มันคือโหดมากนะฮะ เอาเป็นเอาเป็นว่าเรื่องฟอร์มโหด เรื่องตำแหน่งการเล่นบ้าง สรุปแล้วเขาเล่นตรงไหน เอาจริงๆ ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละว่า หลักๆเขาเล่นกองหน้า แต่เขาเล่นปีกได้ ซึ่งบทวิเคราะห์ของแซมแม็กควายก็บอกว่า ริมเส้นเล่นได้ บางนัดอ่ะ อยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ มีฉีกไปเล่นช่องซ้าย แต่ว่าที่ถนัดนะ สมมุติถ้าไม่ใช่หน้า เขาจะฉีกไปช่องซ้าย แต่เขาไม่ได้ไปขวาแบบซาร่าไง เขามาอยู่ซ้ายและตัดเข้าขวายิงยิงด้วยขวาไง นึกภาพออกใช่ไหม อยู่ซ้ายตัดเข้าขวาเพื่อยิง แบบนั้น มามูสจะเป็นแบบนั้น แต่แต่ไม่ใช่ปีกถึงขั้นที่ว่าชิดเส้นแบบนั้นนะ อ่าจะเป็นเชิงตัวรุกเชิงกองหน้ามากกว่า แต่ถ้าพูดถึงกองหน้าเนี่ย เรามีอยู่สองคนนี้ ซึ่งแซมแม็กควายก็บอกว่า มันก็ไม่แน่นะ อาจจะซื้อมาเพื่อเป็นคนที่สามก็ได้ เพราะว่าหรืออาจจะขายสักคนหนึ่งก็ได้ เช่นโชต้า โอ้โห injury prone หรือแปลเป็นไทยก็คือ เจ็บ เจ็บง่ายอ่ะ เปราะอ่ะ เออ เราเราก็เห็นอยู่เจ็บทุกปีนะฮะ ไม่ใช่ไม่เก่ง โชต้าก็เก่งแต่มีปัญหาเรื่องนี้ ส่วนดาร์วินนูนเยส แม้ว่านัดล่าสุดจะยิงนะ แต่สังเกตไหมเวลาโอกาสทองทองโดดเดี่ยวบางทีก็ยิงไม่เข้า ดังนั้นเนี่ย มันก็ยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้แล้วปีที่สามของนูนเยสแล้วด้วย แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนาได้มากกว่านี้แค่ไหน อาจจะได้รับการประเมินแล้วว่าโดนขายก็ได้ ซึ่งถ้าขายมามูสก็จะเป็นทางเลือกที่ น่าสนใจนะครับในการที่จะซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทิ้งท้ายครับ เจมส์เพียสพูดถึงตลาดซื้อขายทิ้งท้ายด้วยข่าวนี้เลย เจมส์เพียสบอกว่า เท่าที่เขามีข้อมูลด้วยอะไรด้วยนะ เขาบอกว่าไม่น่าจะมีการซื้อทุกตำแหน่งของลิเวอร์พูลมันแน่นไปหมดแล้ว ถ้าอันนี้พูดถึงปริมาณนะ แต่แม้ว่าเราจะมองว่าไม่แน่นก็ตามนะ แต่เจมส์เพียสเขาบอกว่าในมุมของวงในสโมสรมองว่าไม่น่ามีซื้อเพิ่ม เว้นแต่ว่ามีใครเจ็บ ซึ่งตัวที่เจ็บตอนนี้เดี๋ยวจะกลับมากันหลังเบรกทีมชาติทยอยกลับมา แต่สมมุติว่าใกล้ๆจะถึงปีใหม่ มันมีคนเจ็บยาวอะไรขึ้นมา อันนั้นอาจจะคดีพลิกได้ อันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องไปรอดูช่วงช่วงใกล้ปีใหม่ หรือช่วงปีใหม่ด้วยซ้ำช่วงตลาดเปิดด้วยซ้ำต้องรอดูมันจะมีอะไรแบบให้เราต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไหมแต่ถ้า เราโชคดีแบบนี้ตัวเจ็บแบบสั้นๆ สลับกันมาอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่เป็นไร อย่างนี้สามารถใช้งานเซตเดิมต่อได้ นี่คือ ข่าวจากเจมส์เพียสนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งหน่อยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หรือสามารถสมัครสมาชิก นะ กดส่ง donate Super Chat Super Sticker นะครับ เพื่อเป็นการ สนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ วันนี้หมดเวลา ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ